ล่าสุด บัตรคนจนวันสุดท้าย จ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท เก้า กรกฎาคม ถึงกำหนดวันสุดท้ายของวันที่ เก้า กรกฎาคมของการจ่ายเงินเยียวยา สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ที่ผ่านมากระทรวงการคลังและกรมบัญชีกลางได้พิจารณาเห็นชอบ โครงการเยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือตามมาตรการอื่นของรัฐให้ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท จำนวน หนึ่ง เดือน ซึ่งได้ข้อมูลสรุปว่ากรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ถือบัตรในวันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคม จำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านราย จากจำนวนผู้ถือบัตร สิบสี่จุดหก ล้านราย โดยใช้งบประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาทในการดำเนินการ ทั้งนี้รูปแบบของการจ่ายเงินเยียวยานั้นจะจ่ายให้รวดเดียว สามพัน บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนโดยอัตโนมัติ ซึ่งไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่แต่อย่างใดสำหรับวิธีเช็คเงินเยียวยา สามพัน บาท จากมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวเองดังนี้ หนึ่ง ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย สำหรับใครที่สะดวกเดินทางไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย สามารถทำได้ง่ายๆ เพียง สาม ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย และกดรหัส หก หลัก สอง เมื่อหน้าจอขึ้นหน้าเมนูหลัก ให้เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม เลือกขอดูยอดเงินคงเหลือ เราก็จะรู้ว่าปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ และรู้ว่าเงินเยียวยา สามพัน บาท ถูกโอนเข้ามาแล้วหรือไม่นอกจากนี้หากต้องการถอนเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจากขั้นตอนที่ สาม สามารถเลือกกดคำว่าต้องการเพื่อให้ใช้บริการอื่นๆ หน้าจอก็จะกลับไปที่หน้าเมนูหลัก จากนั้นก็เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช่นเดิมและเลือกถอนเงิน อีกหนึ่งช่องทางในการตรวจสอบเงินเยียวยา สามพัน บาท ว่าเราได้รับแล้วหรือไม่ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหน นั่นคือการโทรศัพท์ไปที่ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ บัตรคนจนเบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า ซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัติ หลังจากนั้นเลือกกด สาม เพื่อตรวจสอบวงเงินคงเหลือ และต่อด้วยการกด หนึ่ง กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งระบบจะให้กรอกเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนโดยจะเป็นหมายเลข สิบหก หลัก ซึ่งสามารถดูได้จากบัตรของหน้าบัตรหรือกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักก็ได้ ล่าสุด สามพัน บาทไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเช็คสาเหตุได้ที่ไหน ปิดฉากไปแล้วสำหรับโครงการเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนล็อตเก็บตกที่มีการโอนเงิน สามพัน บาท เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แต่ผู้ถือบัตรบางส่วนก็เกิดความสับสนเพราะเงิน สามพัน บาทไม่เข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างที่มีการแจ้งไว้ ทั้งนี้ข้อมูลจากศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยืนยันว่าการโอนเงินเยียวยา สามพัน บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แห่งล็อตเก็บตกจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคน ซึ่งไม่เคยได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นมาก่อน มีเพียงวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเดียวเท่านั้นไม่มีการโอนเงินวันอื่นๆเพิ่มเติม โดยขณะนี้ได้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์จนครบหมดแล้ว สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท แต่เชื่อว่าตนเองมีคุณสมบัติครบถ้วน ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แนะนำว่าสามารถตรวจสอบสาเหตุและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่คัดกรองรายชื่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ในวันและเวลาราชการเท่านั้น เช็คคุณสมบัติ เยียวยาบัตรคนจนอีกรอบ สำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า ล็อตเก็บตก จำนวน สามพัน บาทในรอบนี้จะต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เข้าข่ายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคม โดยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คือลูกจ้าง ผู้ทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการ หรือพนักงานเอกชน สอง ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ สาม ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากโครงการอื่นๆ ของรัฐบาลได้แก่ โครงการเราไม่ทิ้งกัน ที่ช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพอิสระ จำนวน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งปัจจุบันจ่ายเงินครบหมดแล้ว โครงการเยียวยาเกษตรกรจำนวน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งปัจจุบันกำลังจะเยียวยางวดที่สาม หรืองวดสุดท้าย ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม โครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง สาม ประเภทได้แก่ เด็กที่ได้รับสิทธิ์ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งกลุ่มเปราะบางทั้งสามประเภทนี้กำลังจะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท จำนวน สาม เดือน รวมแล้ว สามพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมล่าสุดเช็คเงินเยียวยา สามพัน บาทบัตรคนจนเข้าหรือยังมีช่องทางไหนบ้าง มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งหนึ่งในสี่กลุ่มที่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติมคือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนโดยเป็นการจ่ายเงินให้รายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม ซึ่งเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมปี หกสาม ที่ผ่านมาเป็นวันแรกที่เริ่มจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท ซึ่งเป็นการจ่ายรวดเดียว สามพัน บาท แยกเป็นเงินเยียวยาเดือนกรกฎาคม หนึ่งพัน บาท และจ่ายชดเชยย้อนหลังให้กับผู้ถือบัตร สองพัน บาท ของเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี หกสาม ซึ่งการจ่ายเงินชดเชยจะมีการจ่ายไปจนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี หกสาม โดยการจ่ายเงินนั้นกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ อีมันนี่ หรือบัตรคนจนนั่นเอง ทั้งนี้สำหรับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้ โดยเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีหรือครม.ให้ความเห็นชอบ มาตรการจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการอื่นของรัฐ เช่น ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท หรือเงินเยียวยาเกษตรกรโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครั้งนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน วงเงินรวมทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน บาท สำหรับวิธีเช็คเงินเยียวยา สามพัน บาท จากมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า นี้ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองดังนี้ หนึ่ง ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย สำหรับใครที่สะดวกเดินทางไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย สามารถทำได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย และกดรหัส หก หลัก สอง เมื่อหน้าจอขึ้นหน้าเมนูหลัก ให้เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม เลือกขอดูยอดเงินคงเหลือ เราก็จะรู้ว่าปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ และรู้ว่าเงินเยียวยา สามพัน บาท ถูกโอนเข้ามาแล้วหรือไม่นอกจากนี้หากต้องการถอนเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจากขั้นตอนที่ สาม สามารถเลือกกดคำว่าต้องการเพื่อใช้บริการอื่นๆ หน้าจอก็จะกลับไปที่หน้าเมนูหลัก จากนั้นก็เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดิม และเลือกถอนเงินอีกหนึ่งช่องทางในการตรวจสอบเงินเยียวยา สามพัน บาท ว่าเราได้รับแล้วหรือไม่ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหน นั่นคือการโทรศัพท์ไปที่ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรคนจนเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัติ หลังจากนั้นเลือกกด สาม เพื่อตรวจสอบวงเงินคงเหลือ และต่อด้วยการกด หนึ่ง กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งระบบจะให้กรอกเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนโดยจะเป็นหมายเลข สิบหก หลัก ซึ่งสามารถดูได้จากบัตร หน้าบัตร หรือจะกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักก็ได้